ลดลงไปเรื่อยๆตามวัยของเรา แล้วเมื่อถึงตอนนั้น สวนเราจะเป็นภาระให้กับเราไหม มาตักบาตรด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว เพิ่งตักบาตรเสร็จ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่วารุตา ตื่นเช้า เมื่อก่อนอยู่ประเทศเยอรมันก็จะตื่นสายกับแฟน แต่พอมาอยู่ที่นี่ เมื่อรู้ว่ามีพระมายืนบิณฑบาตอยู่หน้าบ้าน ก็ เอ่อ วรุตาก็ได้มีโอกาสได้มาตักบาตร ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ มีพระมายืน อ่า ให้เราได้ตักบาตร มาก็เรียกว่ามีโอกาสมาให้เราได้ทำบุญในโอกาส ก็เรียกว่าเกือบบั้นปลายของชีวิต ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้วรุตาก็เลยถือโอกาสมาตอบคำถามของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่บอกว่า วรุตาเป็นคนตรัง เป็นคนใต้ แล้วทำไมมาอยู่นครราชสีมาได้อย่างไร มันมีที่ไปที่มายาวนานมากเลยนะคะ เพราะว่าว่าคุณผู้ชมเป็นเพื่อนของวรุตาสมัยเรียน แล้วเธอกับสามีเมื่อได้แต่งงานแล้วก็ได้มาทำกิจการ เอ่อ สร้างฟาร์มโคนมที่นี่ วรุตาก็ได้มาเยี่ยมเธอ แล้วตอนนั้นมันเป็นช่วง คิดว่าประมาณ เอ่อ เกือบยี่สิบปีที่แล้ว เกือบยี่สิบปีที่แล้วที่ปากช่องนี้นะคะ บรรยากาศมันจะเย็นสบายมากๆ วรุตาเป็นคนชอบอากาศแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยถามว่า เธอมีที่ข้างๆที่เขาจะขายไหม อยากจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย อยากจะมาปลูกบ้านแบบนี้บ้างอะไรเงี้ย ชอบอากาศแบบใกล้เขาใหญ่อะไรประมาณนั้น เสร็จแล้ววรุตาก็รออยู่หลายปีทีเดียวจนสุดท้ายเจ้าของที่มุมเนี้ยเขาขาย แล้วการที่เราจะติดต่อหาซื้อก็ยากคุณผู้ชมเธอก็พยายามจนติดต่อกับเจ้าของขายได้อะไรเงี้ย แล้วเจ้าของก็บอกว่าผ่อนได้นะอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นมันเป็นปี สองพันเจ็ด น่าจะตรงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ วารุตากำลังจะเดินทางไปเยอรมัน อ่า ไปหาแฟน หลังจากที่เราแต่งงานเมื่อเดือนมีนา วรุตามาทำเรื่องซื้อขายที่ดินที่นี่เมื่อเดือนเมษา เดือนพฤษภาวรุตาบินไปเยอรมัน วรุตาก็บอกว่าไม่ผ่อนอ่ะ เพราะว่าผ่อนแล้วเราไม่รู้เป็นยังไง จ่ายเงินสดเลยทีเดียว ก็ทำเสร็จวันเดียวซื้อขายที่ดินเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นไปอยู่เยอรมันประมาณแปดปี ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โห มันที่ดินเปล่าๆนะ แล้วก็มันไม่ได้มีอะไร เอ่อ เกิดขึ้นเลย ต้นไม้ก็ไม่มี คือวรุตากำลังจะบอกนิดหนึ่งนะคะว่า ที่ดินที่ปากช่องที่วรุตาอยู่เป็นหิน เมื่อเป็นหินแล้วเนี่ย การที่ต้นไม้ธรรมดาเขาจะขึ้น คือบอกได้เลยว่ายากมาก แล้วที่จะขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นมะขามเทศ กับต้น เอ่อ กฐิน กฐินก็น้อยนะคะ คือตอนนั้นคือแบบ วรุตาเสียดายไม่มีภาพอดีต คือมันจะเป็นแบบ ที่ดินแห้งแล้งหิน ต้นไม้ขึ้นประปรายแบบเหมือนไม่มีชีวิตชีวาเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่า เราปล่อยที่ดินทิ้งไว้นานเกินไปแล้วไม่ได้กลับมาดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความคิดเริ่มต้นว่าถ้าเรามาดูแลที่ดินแล้วเราไม่มีที่พัก การที่เราจะมาอยู่แล้วจะมาทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวมันก็ค่อนข้างที่จะยาก วรุตาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นสร้างบ้านขึ้นมาสักหลังแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ว่าเวลามาเราก็จะได้มีที่พัก ก็จะได้มีเวลาทำสวนทำนั่นทำนี่อะไรประมาณนั้น ก็ปีสองพันสิบห้า ก็ สิบห้า สองพันสิบห้า ก็ได้ทำการ อ่า สร้างบ้าน แปด ปีทีเดียวเลยนะคะ ที่ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ได้มาสร้างบ้าน พอมาสร้างบ้านก็เริ่ม มีการปลูกต้นไม้ ปลูกเยอะ ตายก็เยอะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกดินเป็นหิน อากาศบางครั้งก็ร้อน การที่เขาจะเจริญเติบโตได้ง่ายนี่ก็ยากอะไรพวกนี้ แล้วก็ เวลาเราเคลียร์พื้นที่สิ่งที่จะมาก่อนอันดับแรกนั่นก็คือหญ้า แล้วพอเราปลูกต้นไม้ แล้วหญ้าก็โตไวกว่าต้นไม้เลย มันก็เลย มีการตายเกิดขึ้นบางครั้งเราก็จ้างคนตัดหญ้ามา หญ้ากับต้นไม้มันสูงเท่ากัน มันก็เลยแต่ คือมัน มัน มันปัญหามันเยอะมากกว่าต้นไม้ที่วรุตาจะได้สักต้น คือ คือ คือต้องลุยแล้วก็เอาใจใส่ แล้วก็ต้องรักเขาจริงๆ ถึงได้มาเป็นสภาพณปัจจุบันตัวนี้ แล้วก็ทุกวันนี้ เราก็ยังคงต้องดูแลเขาอยู่เหมือนเดิม เพราะว่า สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป อากาศร้อนมากขึ้น ต้นไม้บางต้นทนได้ บางต้นทนได้ปานกลาง บางต้นทนไม่ได้เลย ก็อาจจะมีการตาย มีอะไรเกิดขึ้น เราก็ต้องไปปลูกเสริมไป ดูแลเขามากขึ้น เพราะว่าเหมือนอย่างช่วงเวลานี้เป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะ ฝนทิ้งช่วงมา ประมาณเกือบ เกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ ที่ ที่ไม่มีฝนเลย แล้ววรุตาเป็นคนที่ปลูกต้นไม้เรื่อยๆ ฉะนั้น ไอ้เราก็ต้องคอยรดน้ำเขา แล้วก็ไอ้ที่ยืนต้นอยู่แล้ว เราก็ต้องคอยไปตัดแต่งกิ่งไปช่วยเขาอะไร คือเหมือนกับว่า เวลา ที่วรุตามาอยู่ที่นี่ เวลาทั้งหมดที่ให้นั่นก็คือสวน ฉะนั้นเราก็เลยเหมือนอย่างที่เคยเล่าไปให้ฟังแล้วนะคะ หน้าที่ของแฟนก็เลย ดูแลบ้านนะ ทำความสะอาดบ้านอะไรพวกนั้น เพราะว่า เป็นอะไรที่เขาแล้วเขาทำแล้วเขารู้สึกแบบชอบมากกว่าทำสวน และอีกอย่างหนึ่งแฟนวรุตาไม่รู้จักต้นไม้ คือเขาไม่รู้ว่าต้นนี้มันคืออะไร เขารู้อย่างเดียวว่ามันคือวัชพืช เขาจะตัดเขาจะอะไรพวกนั้นหมดอะไรอย่างเงี้ย วรุตาก็เลยบอกว่า อย่างนั้น เธอทำในบ้านแล้วกัน วรุตาก็ทำใน ใน ในสวน แล้วเหมือนกับการทำสวนก็เหมือนกับการทำเกษตรนะคะ มัน เราต้องทำตลอดเวลา เราทำมุมนี้ พรุ่งนี้มุมนู้นก็ขึ้น ทำมุมนู้น มุมนี้ก็ขึ้น คือธรรมชาติเขาทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในขณะที่เราทำเพียงวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงสูงสุด มันก็เลยไม่เคยทันกันสักที ก็ เราก็เลยต้องใช้มือที่สาม นั่นก็คือจ้างคนโน้นที จ้างคนนี้ที เราส่วนหนึ่ง จ้างคนส่วนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย แต่วรุตาก็ยังคิดอยู่นะคะว่าตราบเท่าที่ตัวเองยังมีเรี่ยวแรงก็ยังอยากจะทำอยู่ เนื่องด้วยว่าการที่เราได้ทำสวน เราได้อยู่กับแดด ร่างกายเราได้ออกกำลังกาย รู้สึกว่าร่างกายเราจะดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ ต้องคำนึงถึงด้วยนั่นก็คือเรื่องของวัยของเรา วัยของเราเป็นวัยที่ยังต้องมีการออกกำลังกาย แต่เป็นการออกกำลังกายที่ไม่หักโหมจนเกินไป วรุตาก็เลยนั่งคิดนอนคิดคิดว่าคงอีกไม่นานแล้วที่จะ คงต้อง เขาเรียกว่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าหยุด แต่คงต้องลดลงไปเรื่อยๆตามวัยของเรา แล้วเมื่อถึงตอนนั้นสวนเราจะเป็นภาระให้กับเราไหม ซึ่ง ในส่วนของวรุตาเองก็ ก็คิดอยู่นะคะว่าสวนของเราที่เราปลูกเราเน้นนั่นก็คือเราปลูกไม้ใหญ่ ถ้าเราปลูกไม้ใหญ่เราหวังว่า วันที่เขาเล็กๆเราดูแลเขา วันหนึ่งวันที่ เอ่อ เขาโตขึ้นเราเขาจะได้ดูแลเรา ก็เลยมีความรู้สึกว่า อ่า มันน่าเป็นห่วงไหมกับเรื่องสวน ก็เลยมีความรู้สึกแบบ เราปลูกต้นไม้เราหวังไปวันข้างหน้า เราไม่ได้ปลูกแบบ ต้องทำต้องดูแลเขาตลอดอะไรเงี้ย สักวันหนึ่งที่เขาโตขึ้นวันนั้นเขาจะกลายมาเป็นร่มเงาให้กับเราโดยที่เราทำงานน้อยลง นี่คือความคิดของวรุตา ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองจะ เอ่อ เป็นห่วงหรือหนักอกหนักใจกับสวนของตัวเราเองไหม วรุตาคิดว่าไม่ เพราะว่าต้นไม้เมื่อเขาโตขึ้น ภาระของเราก็จะน้อยลง แล้วก็ความรับผิดชอบหรือการที่เราจะไปช่วยเขาเราก็จะน้อยลง แล้วก็สิ่งที่จะน้อยลงตามลงมาด้วยนั่นก็คือหญ้า เพราะว่าหญ้าเนี่ยคือหน้าที่ของเขานั่นก็คือเขาทำหน้าที่ปกคลุมดินในพื้นที่โล่ง ถ้าอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ซึ่งเป็นที่ร่มเขาจะไม่ค่อยเกิด นี่คือ เอ่อ หลัก หลักหน้าที่หรือหลักธรรมชาติของหญ้า ถ้าอยู่ที่โล่งๆได้รับแดดได้รับฝนเขาจะโตแบบ หืม ตันตาเห็นกันไปเลย แต่ถ้าเกิดอยู่ในที่ร่มอยู่ใต้ร่มไม้อย่างเงี้ย เขาคือ คือเขาไม่ได้ทำหน้าที่ของเขา คือไม่ใช่หน้าที่ของเขาว่าประมาณนั้น หน้าที่ของเราเราก็เลยจะทำอย่างไรให้ ต้นไม้ของเราคลุมดินให้มากที่สุด เมื่อคลุมดินได้มากที่สุด สิ่งที่เราจะได้นั่นก็คือความชุ่มชื้น นั่นก็คือเราไม่ต้องตัดหญ้าเยอะ เราก็มีร่มเงา เราก็ได้มีนกมาอยู่บ้านเราได้ยินเสียงนกลมพัดมาก็เย็นสบาย แดดมาเราก็ไม่ร้อนมาก มันก็เลยมันเป็นเหมือนกับเรามองอนาคตของเราแล้วมีความรู้สึกว่าเออ มัน มัน มันสบายขึ้น มันโล่งขึ้น แล้วต้นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นวารุตาก็ไม่ใช่ว่าปลูกเฉพาะไม้ดอกอย่างเดียว เราก็ปลูกไม้ผลด้วย เมื่อผลต้นเขายิ่งโตผลเราก็จะยิ่งเยอะ อย่างเช่นมะม่วงก็เป็นไม้ร่มเงาชนิดหนึ่งนะคะ ที่วารุตาแนะนำมะม่วง มะพร้าว อ่า กล้วย แล้วก็ อ่า มะขาม ตระกูลมะทั้งหลายแหล่นี่เป็นเรื่องอะไรที่สมควรจะปลูกมากๆเลยนะคะ มะขาม มะขามเทศ ไอ้มะขามป้อม มะขามธรรมดา แต่มะขามเทศเนี่ยวารุตาแนะนำนิดหนึ่งนะคะ ว่าระวังนิดหนึ่งเขาคือเขาเป็นไม้ที่ทนแล้งแล้วแข็งแรงมาก ถ้าเขากระจายเยอะแล้วบางครั้งมันอาจจะเป็นภาระ ก็ ก็ต้องดูแลกันนิดหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็มีคำตอบให้แล้วนะคะ ว่าทำไมคนใต้ ทำไมถึงมาอยู่ที่นครราชสีมา ซึ่งเป็นติดอยู่ในส่วนของภาคอีสานเนาะ ก็วรุตาก็ติดตามคุณบัวชุมมานี่แหละค่ะ มาติดใจที่นี่ก็เลยมาปักหลักอยู่ที่นี่ ก็คิดว่าที่นี่น่าจะเป็นหลักสุดท้ายในการเอ่อ มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ วรุตาก็คงจะไม่ไปอยู่ที่ไหนแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าแก่ไปแล้วดูแลตัวเองไม่ได้ ก็สิ่งสุดท้ายนั่นก็คงจะเป็นบ้านพักคนชรา ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมองหาอยู่เหมือนกันค่ะ ก็อย่างไรก็ตามนะคะ วรุตาก็ปรารถนาให้ทุกท่าน เอ่อ อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด อยู่แล้ว อยู่ให้แบบสุขกายสุขใจ แล้วก็อย่าลืมปัจจัยที่จะช่วยให้ชีวิตของเรามีสุข นั่นก็คือเรื่องของการเงินด้วยนะคะ มันเป็นปัจจัยภายนอก ซึ่ง ซึ่งไม่ได้อยู่ในปัจจัยสี่ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นปัจจัยที่ห้า ที่ทุกคนขาดไม่ได้ อย่างไรก็ต้องดูแลเขาดีๆนะคะ เมื่อดูแลเขาดีๆ เขาก็จะกลับมาดูแลเรา จะคิดจะใช้จะจ่ายอย่างไร ให้ใช้เหตุและผลให้มากนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย